Happy birthday.
อ๋อ
อ่า Happy birthday นะคะ เอายกสูงๆลูกให้พี่เขาเป่าด้วย
อ่าสองคนพร้อมกันสองคนพร้อมกันลูก เออ
อ่า ทีนี้เราจะให้น้องๆอธิษฐานเผื่อนะคะ เผื่อพี่ๆสองท่านแล้วก็เผื่อทุกท่านด้วย เราจะขออนุญาตนะคะ ที่จะอธิษฐานอ่าเด็กๆไปจับมือลูกไปจับมือผู้ใหญ่ใจดีนะคะ จับมือทุกท่านเลย แล้วก็อาอย่าอาอย่าเบียดกัน
อ่าจับมือ
จับมือจับมือจับมือเร
อ่าไอ้
็
จ้ามจ้ามให้น้องพี่
ว
แห้งแห้งนำอธิษฐานลูก
ก็จับมือหน่อย
จับมือลูกนะ
เปอร์ไม่ยอมเปอร์ถอยหนี
เราขออธิษฐานเผื่อนะคะ เผื่อสุขภาพร่างกาย เผื่ออาชีพ เผื่อเด็ก ๆ ด้วยที่จะเป็นเด็กดีที่จะเชื่อฟังพ่อแม่นะคะ แล้วก็เผื่อทุกคนที่จะรักซึ่งกันและกันด้วยในครอบครัวนะคะอ่าร่วมอ่าแอนนาลูก
ข้าแต่พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้า ขอพระเจ้า อวยพร อวยพร ผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดี ที่เขามาเป็นพระพร ที่เขามาเป็นพระพร ให้กับเรา ให้กับเรา ขอพระเจ้า ขอพระเจ้า อวยพรเขา อวยพรเขา กลับไป กลับไป ร้อยเท่าพันเท่า ร้อยเท่าพันเท่า ที่เขา ที่เขา ไม่ขาดสน จะไม่ขาดสน ในสิ่งใดเลย ในสิ่งใดเลย ขอพระเจ้า ขอพระเจ้า อวยพร อวยพร เหนือหน้าที่การงาน เหนือหน้าที่การงาน และสุขภาพร่างกาย และสุขภาพร่างกาย ที่จะไม่มี ที่จะไม่มี โรคภัยไข้เจ็บ โรคภัยไข้เจ็บ ใดๆเลย ใดๆเลย และอวยพร และอวยพร ครอบครัว เหนือครอบครัว ที่จะรักซึ่งกันและกัน ที่จะรักซึ่งกันและกัน ลูกขอ ลูกขอ ความเชื่อ ด้วยความเชื่อ ในพระนาม ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน อาเมน
อ่า ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ เข้าแถวลูกขอพระเจ้าอวยพรนะคะ
ขอให้พรนั้นสู่กับเด็กๆเหมือนกันนะคะ สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกคนนะลูกนะ
ทุกคนนะคะ
เป็นเด็กดีนะคะ เป็นคนดีนะคะ
เรียนหนังสือเก่ง